ฮอตสตาร์
ลาล่าประกาศห่างเล็กเจษฎาทนรับคำด่าไม่ไหวแล้ว ออกมาระบายความรู้สึกลงในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังต้องทนรองรับทุกคนด่าคำติชม หลังจากเริ่มศึกษาดูใจเล็กเจษฎาสำหรับลาล่าอาร์สยาม แม้ว่าเธอจะพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพื่อลบคำประสบประมาทอยู่หลายครั้ง ทั้งในเรื่องรูปร่าง หน้าตา การแสดงออก ที่คนมักมองว่าไม่เหมาะสมกัน ซึ่งลาล่าก็ได้เอาชนะใจตัวเอง ด้วยการลดน้ำหนักลงมาจนผอมเพรียว แต่ไม่วายเจอดราม่าหาว่าขี้เหร่บ้าง หน้าแก่บ้าง ไม่เหมาะสมบ้าง ไปศัลยกรรมมาบ้าง จนเจ้าตัวถึงขั้นประกาศขอถอยความสัมพันธ์จากฝ่ายชายในที่สุดจ้า
ฮอตสตาร์